สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ทำวิดีโอที่เกี่ยวกับบ่อปลาบ้านผมมาให้ดูนะครับ บ่อปลาของผมเนี่ยผมทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ รูปทรงจะเป็นทรงเลขาคณิตเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากใช้พื้นที่ที่มีเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ที่จริงเนี่ยน้ำตกอ่ะผมชอบที่เป็นน้ำตกธรรมชาตินะครับ แต่ว่าถ้าผมทำบ่อแบบฟรีฟอร์มเนี่ย จะทำให้ผมเนี่ยเสียพื้นที่ครับ ผมอยากได้ตัวบ่อที่ใหญ่เพราะว่าผมตั้งใจขุนปลาให้ตัวโตๆครับ ขนาดบ่อนะครับ5คูณ3คูณ1.7 นะครับ รวมบ่อกองครับ ผมได้ลองผิดลองถูกเกี่ยวกับวัสดุกรองมาหลากหลายชนิดนะครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยมากนะครับ เพราะว่าผมอยากจะสังเกตดูครับว่าใช้วัสดุกรองแบบนี้เนี่ย แบบไหนใช้ดียังไง หรือว่ามีข้อเด่นข้อด้อยยังไงนะครับ เราจะเจอปัญหาอะไร ผมจะได้ปรับใช้กับงานของผมครับ ที่เวลาผมไปทำให้ลูกค้า บางท่านอาจจะ จำกัดงบประมาณ บางท่านอาจจะ ให้งบประมาณมาอย่างเต็มที่ครับ ผมก็จะได้ปรับตามหน้างานนั้นๆครับ แต่คุณภาพของน้ำยังไงก็ต้องใส่นะครับ แต่ก็จะมีข้อด้อย บางอย่างที่เราต้องบอกลูกค้าว่ามีข้อด้อยยังไงนะครับ ต้องจัดการด้วยวิธีไหนครับ ครับไว้ถ้ามีโอกาสผมจะมาแจ้งรายละเอียดสำหรับบ่อของผมให้ฟังนะครับว่า ใช้อุปกรณ์ปั๊มน้ำหรือออกซิเจนรุ่นอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ เผื่อใครสนใจ ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ